งั้นทุกท่านพนมมือให้ดูหน่อยครับ ที่อยู่ในสนามพนมมือหน่อยครับ แล้วก็ทีมงาน หันหลังกลับแล้วก็นั่งยองๆทุกท่านนะปอเต็กตึงทั้งหลายนั่งยองๆไปเลยครับเดี๋ยวเขามาก็จับ เอาเลือกถ่ายทำได้เลยนะครับ เป็นยังไง บรรยากาศ เอาหนุ่ม เดี๋ยวพูดต่อ ไอ้ที่ไม่ให้สงบก็เพราะอย่างนี้แหละต้องพูดตลอด รวบรวมสมาธิไว้นะรวบรวมสมาธิไว้นะรวบรวมสมาธิเอาไว้ครับนะลูกศิษย์ทุกคนนะ นึกถึงหลวงพ่อรวบรวมสมาธิเอาไว้นะครับนะรวบรวมเอาไว้ พุทโธ พุทโธ นะพุทโธ รวบรวมสมาธิเอาไว้นะ ใครรู้ตัวว่าไม่ไหวจริงๆให้ลืมตาไว้นะ ไม่ไหวจริงๆให้ลืมตาไว้ นะ ถ้าใครคิดว่าไม่เป็นไรหลับตาลงภาวนานึกถึงหลวงพ่อ นึกถึงหลวงพ่อไว้นะครับนึกถึงหลวงพ่อไว้นะ นึกถึงหลวงพ่อไว้อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ทิตะพุโน นะ หลับตานึกถึงหลวงพ่อไว้นะ หลับตานึกถึงหลวงพ่อเอาไว้นะครับนะ หลับตานึกถึงหลวงพ่อเอาไว้ไม่ต้องภาวนาอะไรก็ได้นะนึกถึงหลวงพ่อเปิ่น นึกถึงหลวงพ่อเปิ่น ถ้าใครจิตนึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะมาหาลูกศิษย์ทุกคน นะใครหลับตานึกถึงหลวงพ่อหลวงพ่อเปิ่นจะมาหาลูกศิษย์ทุกคนหลวงพ่อจะมาเป่าให้ทุกคนทุกท่านสงบนิ่งหลับตาไว้นึกถึงหลวงพ่อ นึกถึงหลวงพ่อนะนึกถึงหลวงพ่อเปิ่นนะนึกถึงหลวงพ่อเปิ่นไว้อธิษฐานไว้ในใจครับนึกถึงหลวงพ่อเปิ่นเอาไว้นะ หลับตาภาวนาไปเรื่อยๆทั้งหมดสงบนิ่งนะ เอาแล้วอย่า ระวังนิดนึงนะระวังนิดนึงครับขอเวลานิดนึงหลับตานึกถึงหลวงพ่อไว้ นะ ภาวนาไว้ในใจ ใครสักปู